เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้สึกแล้วกันนะครับว่าตู้ล่าสุดนะครับของทางเซิร์ฟ Global เนี่ยมันน่าเปิดขนาดไหนนะครับหลังจากที่ผมก็ไปเห็นหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝรั่งรวมถึงช่องของคนไทยหลายคนนะครับทำการเปิด ตู้นี้นะครับก็สัมผัสได้ครับถึงความเค็มครับของแต่ละคนเนาะรวมไปถึงผมด้วยเนาะถ้าใครได้ดู live stream ล่าสุดของผมนะครับผมก็จะทำการ เปิดตู้นี้ไปแล้วนะครับแต่เปิดแค่สามสิบเม็ดนะอย่างละสามสิบเม็ดนะครับผมว่าว่าผมมีเป้าหมายนะครับในการที่จะเก็บเพชรไว้นั่นเองนะครับผมแล้วเรามาพูดถึงตู้ของทางด้านของจาเนมบ้าเออไม่ใช่จาเนมทุยไปคูฮังกันก่อนนะโอ้โหผมจำสลับอะดูหน้ามันเขียวๆไอ้นี่มันหน้าหน้ามันแบบขาวๆมันคนละตัวกันเลยเนาะ มาดูในส่วนของตู้ไวคูฮังก่อนเลยนะครับต้องบอกว่า ถ้าเป็นอารมณ์แบบว่าผู้เล่นหน้าใหม่เลยที่เพิ่งเล่นเกมนี้มาได้แค่หนึ่งเดือนนะเอาเป็นประมาณหนึ่งเดือนถึง สี่เดือนประมาณนี้หนึ่งถึงห้าเดือนแล้วกันผมตั้งเรทประมาณนี้เนาะผมก็แนะนำว่าให้เปิดตู้นี้ไปเลยครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มเล่นเกมนี้มาใหม่ๆนะครับทำไมถึงเป็นตู้ที่ Impact และโคตรน่าเปิดเลยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่แบบ หนึ่งถึงห้า เดือนที่ผมบอกมานะเพราะว่า ในตู้นี้นะครับจะมีตัวละครที่ ตัวละครที่เก่งแล้วกันนะครับผมไม่พูดถึงอย่างอื่นเลยเนาะคือแค่ตัวของทางด้านไผ่คู่ฮังตัวเดียวนะครับผมบอกเลยว่า ถึงหน้าตามันจะดูโง่ๆนะครับดูแบบกากๆอะไม่เก่งนะครับแต่ความสามารถ lead skill ของเขานั้นค่อนข้างที่จะ perfect และดีมากนะครับนำตัวดีนะครับถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้เอาไปผ่านพวกด่านยากๆได้ไหมต้องบอกเลยว่าผ่านได้หมดทุกด่านเลยนะครับแต่เราจะไม่รวมพวกด่าน อ่า Super Battle Road อะไรพวกนี้ละกันอันนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะยากมาแล้วนะครับแต่ถามว่าหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะ สู้ไหวไหมผมว่าเลยก็ไหวนะครับผมถ้าเอาไปเล่นดีๆเนาะตัวนี้นะครับ lead ต้นของมันอ่า Connected Hope นี่ไม่ต้องไปหวังพึ่งมันอยู่แล้วเนาะเพราะตัวค่อนข้างที่จะหายากนะครับแต่มันบวก Super Card ไง Super Card คีบวกสามคือมันเป็น standard ที่ดีมากเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นใหม่โคตรๆเลยตู้นี้ผมบอกเลยเหมาะมากๆนะครับตัวข้างตู้ ต้องบอกว่าโหดร้ายมากๆนะครับไปคู่ฮังตัวเดียวไม่พอนะครับตัวเกมนะครับโคตรฉลาดเนาะนำโกจิต้านะครับเป็นตัวห้าปี ของปีที่แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งโหดมากๆนะครับ คือตัวมันเองเก่งนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับและที่สำคัญนะรู้ว่าทำไมคนถึงอยากจะกดเพราะว่าถ้าไม่ตายที่โคตรจะเท่ของทางด้านซูเปอร์ไซย่าโกจิต้า God ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ถ้าไม่ตายเท่อลังการมากคือเกมนี้เราเล่นเราก็อยากจะดูถ้าไม่ตายเท่ๆสวยๆใช่ไหมคุณก็จะไม่ผิดหวังกับตัวของโกจิต้าเลยนะครับผมเนาะเออนะครับประกอบแล้วก็อีกสองตัวก็โคตรก็ดีอ่ะเนี่ย โกจิต้าร่างนี้ก็ดีนะครับสามปีก็ดีนะความสามารถเรารู้อยู่แล้วเนาะจะฟื้นคืนเลือดนะครับแปดเติมขึ้นไปนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องการแปลงร่างไปโกจิต้าหูเหลืองนะครับบูตัวนี้ก็ดีนะครับค่อนข้างที่จะโหดเลยนำมาจินพาวเวอร์นะครับค่อนข้างเก่งเลยบูตัวนี้ผมมองว่าโหดนะครับอืมโดยรวมของตู้เนี้ยผมมองว่าแม่งโคตรดีเลยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะ สรุปเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับตู้นี้ก็โอ้โหเลย ตัวเริ่มต้นนะครับ Movie Boss Movie Hero อ่ะมีหมดเลยในตู้ในตู้นี้นะครับเห็นไหมโหดมากมาดูในส่วนของตู้ จาเนมบ้ามากก็บอกเลยว่าจาเนมบ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผม ค่อนข้างที่จะอยากได้มากๆอีกตัวหนึ่งเลยเข้ามาในทีมเนาะในเซิร์ฟ Japan นะเซิร์ฟนี้ผมเอ่อไม่ไม่หวังอะไรแล้วล่ะ เนาะไปยาวๆเลยนะครับแต่เซิร์ฟ Japan นะผมหวังอยากได้จาเนมบ้ามากๆเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้สักทีเว้ยเออนะครับจาเนมบ้าก็เหมือนกับทางด้านของไปคูฮังเลยจะมีความสามารถที่จะนำฝ่ายร้ายได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมและที่สำคัญที่ผมชอบจาเนมบ้าตัวนี้คือจะมีการกาดทุกการโจมตีเนาะเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยกาดทุกการโจมตีแล้วตัวร้ายสีเขียวอ่ะ มันก็หาค่อนข้างที่จะยากนะครับตัวร้ายสีเขียวเนาะเออมาเติมเต็มในส่วนของตัวร้ายสีเขียวค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับจาเนมบ้าตัวนี้เนาะ มาดูข้างตู้ครับข้างตู้ก็ ไม่ต้องสืบเนาะเบจิโต้นะครับมันเก่งอยู่แล้วตัวนี้ถ้าไม่ตายก็โคตรเท่เท่มากๆในเกมถ้าไม่ตายเท่สุดๆไปเลยตัวนี้นะครับผมสำหรับเบจิโต้ตัวนี้เนาะเป็นตัวฉลองครบรอบห้าปี นะครับผมแล้วก็เบจิโต้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสามปีเนาะก็โหดอยู่แล้วนะสำหรับคุณคล้ายๆโกจิต้าตัวเมื่อกี้เลยโหดมากๆนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็โกเทนคูเด็กตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้เหมือนกันเนาะในเซิร์ฟ Japan ยังไม่ได้เลยตัวนี้เก่งนะครับเก่งนะถ้าใครที่มีจะรู้ว่ามันเก่งยังไงนะครับทั้ง ต้องบอกว่าทั้งตัวเนี้ยเก่งนะเป็นตัวที่นำตัวดีได้คือตู้ของจาเนมบ้าผมมองว่าแม่ง มันดูครบเครื่องกว่านะจริงๆนะตู้ของจาเนมบ้า นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าสมมติถ้าเกิดเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่มีเพชรจำกัดใช่ไหมสมมุติมีสามร้อยเพชรแล้วอยากจะเปิด ตู้นี้เลยอ่ะอยากจะเปิดมากๆเลยอ่ะเออแบบเฮ้ยพี่อ่ะผมอยากเปิดมากเลยช่วยแนะนำได้ว่าอยากเปิดตู้ไหนถ้าเป็นผมนะ เออเมื่อกี้ผมเข้ามาดูตัวแล้วผมตัดสินใจง่ายเลยถ้าเกิดเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะผมจะเปิดตู้ของจาเนมบ้าครับ ทำไมที่ผมถึงให้แนะนำให้เปิดตู้ของจาเนมบ้านะครับผมง่ายๆหลักการง่ายมากนะครับผมเพียงแค่มีจาเนมบ้านะครับที่จะนำตัวร้ายทั้งหมดนะตัวร้ายในเกมนี้จาเนมบ้านำหมดนะครับแล้วข้ามไปนะผมมาเจออ่าทางด้านของทรังครับเรียบร้อยเลยครับไม่ต้องสืบเลยทั้งนะครับจะมี lead skill นะครับที่สามารถที่จะนำ ตัวดี super class ทุกตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือความสามารถเดียวของไปคูฮังนั่นเองนะครับสำหรับทั้งตัวนี้นะครับ คือตู้นี้ปิดจบทุกอย่างเนาะสำหรับคนเล่นหน้าใหม่และมีเพชรจำกัดได้อยากจะถามความคิดเห็นของผมว่าอยากจะเปิด ให้เลือกจะเปิดตู้อะไรสุดผมแนะนำเลยเนาะถ้าอยากเปิดจริงๆอ่ะผมแนะนำเป็นตู้ของจาเนมบ้าเลยนะครับใส่ไปเลยให้ยับยับนะครับตู้จาเนมบ้าเพราะเราจะได้สมมุติถ้าเราเปิดได้ทางจาเนมบ้ากับทรังนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคุณสามารถเล่นเกมนี้ไปยาวๆยันจบเกมได้เลยเพราะว่าทั้งสองตัวนี้นะครับมีความสามารถในการที่จะนำตัวดีทั้งหมดแล้วก็ตัวร้ายทั้งหมดเลยนะครับผมผมแนะนำเลยตู้นี้แนะนำกว่าตู้ไปกูฮังเลยนะเออ เพราะว่าตู้ไปกูฮังมันมันมีมั้ยวะเออจริงๆมันอาจจะมีก็ได้ เอ้าเนี่ยมันไม่มีอ่ะ มันน่าจะมีทางด้านของอ่าซามัสปะที่นำฝ่ายร้ายอ่ะหรือจริงๆมันมีวะ เออ มันอาจจะมีซามัสอยู่ในนี้ก็ได้ผมก็ไม่รู้นะแต่มันไม่ขึ้นในแบนเนอร์ไง เออทำไมมันไม่ขึ้นวะคิดในใจเนี่ยถ้ามีซามัสอะที่นำฝ่ายร้ายทั้งหมดอะก็จะแนะนำให้เปิดตู้นี้ด้วยเนาะแต่มันไม่มีไงเออเมื่อมันไม่มีผมจะเชียร์เป็นตู้นี้นะครับผมอืม ผมแนะนำเป็นตู้นี้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับผมก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าเฉลิมฉลองครบหกปีของทางด้านเซิร์ฟ global ใกล้จะเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับตู้นี้ถือว่าเป็นตู้ ดักเพชรเราอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับเราก็เก็บเพชรแล้วก็ดองเพชรกันวางแผนอนาคตให้มันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตู้ หกปีมามันจะประกอบไปด้วยโกคู ยู ไอ หกปีเบจิต้าหกปีสองตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งตัวเดียวครบจบเลยนะครับสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าเก่งมากๆเป็นตัวที่เก่งถ้าจัด tier ก็อยู่ top แน่นอนนะสองตัวนี้มันเก่งค่อนข้างดีนะครับผมก็บริหารเพชรดีๆเนาะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เล่นมาประมาณสักหนึ่งปีสองปีอย่างเงี้ยผมก็แนะนำมีตัวระดับหนึ่งอ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นแฟนคลับของใครเลยก็แนะนำให้ข้ามไปนะครับอืมไปไปรอหกปีดีกว่าหกปีอ่ะมีตัวเก่งๆกว่าในตู้นี้เยอะมากๆนะครับผมเนาะเออนะครับนี่ก็จะเป็นความรู้สึก ของผมนะครับว่าควรจะเปิดตู้นี้ดีไหมนะครับผมถ้าสมมุติให้คะแนนตู้นี้สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับหนึ่งเดือนถึงประมาณห้าเดือนหกเดือนเงี้ยผมก็จะให้ตู้นี้ไปเลยสิบเต็มไปเลยนะเพราะว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างดีรวมตัวเก่งเยอะมากนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นเกมนี้มาอย่างยาวนานแล้วสองปีขึ้นไปอย่างเงี้ยผมก็ให้เหลือความน่ากดเหลือประมาณหกถึงเจ็ดแล้วกันประมาณเนี้ยวันเจ็ดแล้วกันหกแล้วกันเราก็ไปตัดสินใจเองนะครับเพราะว่าเพชรเป็นของเราเองเนาะเออเราอาจจะรวยก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เติมเปิดเผยก็ไม่ติดอะไรหรอกเนาะเออเราตัดสินใจเองนะครับเพราะว่าเพชรเป็นของตัวเราเองไม่ได้เป็นของใครเลยถ้าเกิดหกปีมันมาแล้วเราไม่มีตู้ไปตู้เพชรไปเปิดก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเนาะถือว่าผมก็มาให้คำแนะนำแล้วกันเนาะแล้วก็มีหนึ่งสิ่งเนาะคือถ้ามันเป็นตัวโปรดของเราอะเรากดเปิดครับมันมีอะไรเสียหายหรอกถ้าเป็นตัวที่เราชอบเนาะโอเคนี่ก็จะเป็นเหตุผลความรู้สึกของผมนะครับที่ว่ากาชาครั้งนี้ของทางด้านเซิร์ฟ Global อ่ะมันน่าเปิดขนาดไหนนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วคราวหน้าจะเป็น การ live stream หรือว่าวิดีโออะไรนะครับ ก็เชิญรับชมได้เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม